คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการสร้างหน้ากระดาน Padlet นะครับ วิธีการง่ายที่สุดนะครับก็คือ ไปคลิกที่ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีชมพูตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ให้ทำการเลือกนะครับว่าเราจะสร้าง Padlet จากหน้าไหนนะครับ อันดับแรกก็เอาง่ายๆก่อนนะครับ จากหน้า wall ก่อนนะครับ วิธีการใช้งานก็จะคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าการแสดงผลนั้นไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับโอเคนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะ มีการ ให้ตั้งค่าต่างๆนะครับ ตรงนี้เราปิดไปก่อนก็ได้นะครับ และนี่คือหน้าตาของ กระดานข่าว Padlet นะครับ ตรงนี้นะครับจะบอกข้อมูลของ เจ้าของนะครับว่าคือใครนะครับ ตรงนี้จะแสดงสถานะว่า โจทย์เราคืออะไรบ้างนะครับ ตรงนี้คือ favorite คือหัวใจนะครับ กดปั๊บเนี่ยครับ มันจะแสดงผลตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เราจะทำสำเนานะครับ อันนี้คือแชร์ให้กับคนภายนอกนะครับ อันนี้คือการตั้งค่านะครับ แล้วก็เมนูต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเมนูของ ผู้ใช้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นปุ่มสำหรับการแสดงผลต่างๆของ Padlet นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถที่จะพิมพ์ข้อความนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับลบทิ้งได้นะครับโอเคนะครับ ถ้าต้องการจะกลับหน้าแรกนะครับ ก็กดที่คำว่า Padlet ตรงนี้นะครับ เพื่อกลับออกไปนะครับ ท่านก็จะได้หน้านี้กลับมานะครับ แล้วก็ถ้าเราจะลบนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบ แล้วก็ใส่รหัสครับ อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะลบให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าของ Padlet ครับ